สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำคาร์ซีทนะคะ รุ่นอ๋อเป็นแบรนด์ของ Glowy รุ่น Orbitta นะคะ สีคาปูชิโน่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบบ ISOFIX อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีของเขาคือรับน้ำหนักได้ถึง สามสิบหกกิโลกรัมตีว่าน้อง สิบสอง ขวบนะคะคุณแม่ ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือ ISOFIX เขาค่อนข้างที่จะเอาออกง่ายนะ แค่เราบีบตรงเนี้ยแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลย ตัวนี้นะคะ ก็คือได้มากได้ พอกดล็อกปุ๊บมันก็จะเป็นสีเขียว นะ อ่า นี้เราจะสอนแบบคร่าวๆกัน ตัวนี้อีกอย่างของเขานะคะ เป็นเบาะออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะออร์แกนิกหมดเลยในน้องที่กลัวแพ้ง่าย พวกนี้นะคะ สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ของเขาจะปรับระดับ ได้นะคะ ตัวนี้ปรับระดับได้ค่อนข้างเยอะเลย กดดูก่อน ตัวนี้สาย belt ได้ด้วย นี่นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นอีก อ่ะ ปรับได้ยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้ ปรับได้คือเยอะมากจุใจเลย ก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้มีสถานะ บอกว่าติดตั้งปลอดภัยหรือยังนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็น ISOFIX นะคะ จะเป็น ISOFIX ซ้ายและขวา แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็นเบาะค้ำ ยันรถนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะค้ำพื้นรถตัวนี้ตัวนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลย มาเรามาดูกันว่าหมุนกันยังไง แค่บีบตัวนี้นะคะคุณแม่ เราก็หมุนได้เลย อ่า หมุนได้ถึงสามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียว นี่จ้ะ สะดวกสบายต่อคุณแม่มือใหม่นะคะ เวลาจะเอาน้องลงรถก็หมุนข้างอย่างเดียว อุ้มออกได้เลย แค่นั้นเรียบร้อยค่ะคุณแม่แล้วก็ เบาะค้ำยันของเขาตัวนี้นะคะ สามารถเก็บได้ นี่ เอาลงได้เลย ปึ๊บ เอาขึ้นได้ เป็นตัวล็อกให้เรียบร้อย ถ้าคุณแม่ติดตั้งปลอดภัยแล้วมันก็จะขึ้นไฟสีเขียว แต่ว่าต้องใส่ฐานแม่นะ ต้องใส่ฐานก่อนนะจ๊ะ มันถึงจะมีไฟให้เรียบร้อย อ่า การ ล็อกของเขาก็ง่ายนิดเดียวค่ะแม่ จุบกัน จุบไม่ถูกเลย จุบกันเลย จุบก่อนนะคะ แล้วค่อยล็อกให้เข้ากัน อ่ะเรียบร้อยนะจ๊ะตัวนี้แล้วก็เวลาดึงให้แน่น ดึงได้เลย นี่ค่ะ เขาจะมีคู่มือมาให้เรียบร้อยนะคะคู่มือ การใช้งานแล้วก็มีรับประกันโครงสร้างตัวนี้นะคะถึงสามปีเลยรับประกันโครงสร้างถึงสามปี แล้วก็มีอ่า มีเป็นที่บังแดดให้น้องเรียบร้อยนะจ๊ะ ติดตั้งง่ายมากค่ะตัวนี้แค่เราเสียบไป ตรงนี้ได้เลย อืมง่ายแค่นี้ไปเร็ว ปุ๊บอ่ะเรียบร้อยนี่คุมได้หมดเลย ไม่ไปเลย ปุ๊บ โอเคเลยค่ะคุณแม่ อ่ะเรียบร้อย